ครับก็สวัสดีครับ ผมในนามของสมาคมกีฬาชักเขย่อแห่งประเทศไทยนะครับก่อนอื่นก็ต้องเอ่ยถึงผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เป็น คณะกรรมการที่อยู่ในสมาคมกีฬาชักเขย่อแห่งประเทศไทยนะครับท่านแรกก็คือท่านนริศ สิงห์วังชาครับท่านนายกสมาคมกีฬาชักเขย่อแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ รองลงมาก็คืออุปนายกนะครับพลเอกจิระนาวีเสถียรนะครับอุปนายก คนที่หนึ่งอุปนายกคนที่สองก็คือท่านอาจารย์สุชาติแจสุรภาพซึ่งเป็นประธานฝ่ายเทคนิค แล้วก็ท่านเลขาธิการสมาคมกีฬาชักเขย่อแห่งประเทศไทยครับก็ท่าน พันตำรวจเอกอำนาจอ่วมขันนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการนะครับอีกหลายท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนและก็บริหารงานของกีฬาชักเขย่อ นะครับ ของสมาคมส่วนตัวผมนะครับก็กฤษฎาพัฒนทรัพย์ครับอาจารย์แจ้นะครับก็ตอนนี้รับหน้าที่ในตำแหน่งคือ หัวหน้าสำนักงานนะครับสมาคมกีฬาชักเขย่อแห่งประเทศไทยแล้วก็หัวหน้าผู้ตัดสินนะครับก็หน้าที่ก็คือทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับกีฬา ชักเขย่อสากลของเราว่าตอนนี้ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย ออยู่นี่มาก็จะสิบปีแล้วนะครับเริ่มแรกเข้ามาใหม่ๆตั้งแต่เริ่มแรกที่ให้เข้ามาชวนมาทำกีฬาชักเขย่อก็จากท่านเลขาแล้วก็ท่านนายกสมาคมก็มาบริหารแล้วก็ ตั้งแต่นับศูนย์ได้เลย แทบจะดึงเงินไม่เป็นศึกษาก็ไม่เป็นก็ไปดูแลงานกันต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วมาใช้กับบ้านเรา ก็เริ่มจัดครั้งแรกที่แฟชั่นไอแลนด์ครั้งที่หนึ่งชิงแชมป์ประเทศไทย มีนักกีฬาร่วมก็โอ้โหหลายพันคนนะครับมาเล่นกันเยอะมากเล่นกันดึงกันเป็นบ้างผู้ตัดสินเราก็ยังใหม่นักกีฬาก็ใหม่ครับโอ้โหนะสนุกสนานกันตอนนั้นครั้งแรกจัดที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับก็ผลออกมาเป็นการต้อนรับระดับหนึ่ง พอหลังจากนั้นมาก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มพัฒนาทำระบบนักกีฬาทีมชาติแล้วแล้วก็ค่อยๆผลักดันเข้าบรรจุเข้าไปในกีฬาเยาวชนแห่งชาติของการกีฬาแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็กีฬาแห่งชาติก็เป็นเกมของการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยก็มีการสนับสนุนงบประมาณ ให้มาบริหารสมาคมกีฬาชักเขย่อแห่งประเทศไทยนะอันนี้ความเป็นมาก็จะมีกองทุนมีฝ่ายบุคลากรที่ให้เรา ของบอนุมัติจัดการแข่งขันส่งนักกีฬาเข้าต่างประเทศแข่งขันต่างประเทศแล้วก็ สนับสนุนในการ ไปกระจายเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ฝึกสอนแล้วก็สร้างผู้ตัดสินนะครับแต่ละภายในประเทศไทยเราเนี่ยแหละนะครับก็จะมีระดับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามที่ต้องพัฒนา ถึงระดับนานาชาติเลยนะครับตอนนี้ของเราก็ ก็มีมีส่วนที่อาจารย์สุชาติใจทรัพย์ได้พาไปนะครับผมก็ไปเป็นผู้ตัดสินนานาชาตินะครับก็ไปไปดูงานมาหลายๆที่ช่วยเขาตัดสินทางมาเลเซียทางเกาหลีทางญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับนะครับก็ได้ได้พัฒนาไปในส่วนหนึ่งของผู้ตัดสินส่วนผู้ฝึกสอนตอนนี้ในประเทศไทยเราก็เยอะขึ้น ทั้งทั้งประเทศเนี่ยทุกภาคในการแบ่งสัดส่วนของการกีฬาประเทศไทยจะมีอยู่ห้าภาคแหละเรามีนักกีฬาเต็มที่เลย ทุกภาคมีนักกีฬาหมด ส่วนที่มีนักกีฬาจังหวัดนะครับขึ้นกับจังหวัดเลยเยอะที่สุดก็คือทางโซนภาคอีสาน มีถึง เจ็ดแปด จังหวัดที่เล่นกีฬาชักเกย่อสากลของเรานะครับ ส่วนภาคเหนือนี่ก็ประมาณห้าจังหวัดหกจังหวัดนะครับ นะครับโซนภาคห้าคือภาคเหนือแล้วก็ส่วน ทางภาคสองนครสวรรค์เกมที่เราจะมีมีตอนนี้นะครับก็มีถึงประมาณสี่จังหวัด ที่เล่นนะครับที่เล่นก็ถือว่าก็ไม่น้อย นะครับเป็นตัวแทนจังหวัดที่ต้องมาดวลกันแข่งกันเพื่อคัดเลือกไปกันนะครับแล้วก็โซนภาคใต้นี่ก็อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่จังหวัดนะครับตอนนี้มีมีการเป็นตัวแทนของของจังหวัดเลยน้องๆนักกีฬาก็คือเป็นการต่อยอดจากเป็นนักกีฬาของโรงเรียน ต่อยอดมาเป็น นักกีฬาของจังหวัดเพื่อส่งแข่งขันระดับชาติเลยนะครับรวมกันโซนทางทางตะวันออกก็คือภาคหนึ่งก็มีถึงประมาณสี่จังหวัดด้วยกันประมาณนี้ครับ กีฬา tug of war เนี่ยหรือว่าชักเกย่อสากลเนี่ย ต่างประเทศโซนยุโรปเนี่ยเขาเล่นกันเขาเล่นกันทั้งกลางแจ้งแล้วก็ในร่ม ส่วนที่เราไปไปไปศึกษาไปอบรมมาเนี่ยคือประเทศไต้หวันซึ่งเขาเป็นแชมป์โลก นะครับเราก็ไปดูการฝึกซ้อมของโค้ชไต้หวันที่เขาทำทีมเขาได้เป็นแชมป์โลกเนี่ย เราก็ไปที่ประเทศไต้หวันไปดูการฝึกซ้อมการตัดสิน ประมาณนี้เลยถึงแล้วก็ค่อยมาปรับปรุงสอนให้เด็กบ้านเราอ่ะการยืนสมัยก่อนนะครับยืนกันไขว้ไปซ้ายขวาซ้ายขวาพอเราได้เทคนิคมาเนี่ยเราก็เริ่มเอามาสอนว่าคุณลองปรับยืนนี้ซึ่งซึ่งคนไทยก็อาจตอนแรกอาจจะรับไม่ได้ว่ามันจับไม่ถนัด คนบางคนถนัดมือซ้ายก็จะจับมือซ้ายถนัดมือขวาก็จะจับมือขวาอะไรประมาณนี้ เราก็เริ่มเอามา มาบริบทสอนให้ยืนให้ทำเทคนิค ตรงนี้ออกไปเลยนั่นแหละกีฬาชักเย่อเนี่ยถ้าพูดถึง เล่นง่ายแต่เก่งยาก คือท่านกรทัพพลังศรีเนี่ยก็เคยเกริ่นออกมาเลยเป็นเป็นเขาเรียก เอ่อประมาณประมาณเลยอะ เล่นง่ายแต่เก่งยาก กีฬาชักเย่อสากลของเรานี่นะครับทุกคนจับได้หมดไม่ว่าใครก็แล้วแต่แม้แต่ เด็กเล็กๆสามขวบสี่ขวบจับเชือกเป็นหมดดึงเป็นหมดแต่เทคนิคเทคนิคนี่มันไม่ง่ายนะครับถ้าเกินเป็นระดับทีมชาติและสากลแล้วเนี่ยนะครับอ่าก็คือให้รู้ไว้ว่าก็จะพอเรามองก็คือเหมือนกับกีฬาพื้นบ้านกีฬามหาสนุกกีฬาร่วมสังสรรค์สัมพันธไมตรีกันนะครับตัวนี้เป็นไฮไลท์แต่ของเรานี่มันมันมันสากลเนี่ย ตั้งแต่คุกคีมาเข้าสิบเข้าปีที่สิบเนี่ยนะครับตั้งแต่แบบโอ้โห ทั้งรองเท้าของเราก็ ผลิตในไทยเองแรกๆเนี่ยโอ้โหแบบ สู้เขาไม่ได้หรอกผมดูแล้วของระดับโลกอะเนาะเราก็ค่อยพัฒนาเรื่อยๆก็มีความภูมิใจนะมีเข้าเกมกีฬาชาวไทยภูเขาเข้าเกม หลายๆอย่างที่ที่บ้านเราเนี่ยซึ่งผู้ใหญ่ในบ้านเราไม่ได้ค่อยได้เห็นในกีฬาชักเย่อแต่รู้ว่าชักเย่อแต่พอเล่นจริงๆการดึงจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้แบบที่ที่คิดไว้สมัยเราเรียนเราเรียนและเรียนหนังสือและเล่นกันตามกีฬาสีนะครับก็มีความพอใจคือแบบก้าวหน้าและพัฒนาดีของเรามีได้การเข้าถ่ายทอดสดรายการทีวีใหญ่ๆก็มองมามองว่าเฮ้ยกีฬาเรานี่มันไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนนะนะพัฒนาไปได้ไกลรอบบ้านเราเนี่ยเพื่อนๆก็กลัวทีมชาติไทย นะครับว่า คือเราภูมิใจว่าเฮ้ยเราไปแข่งที่ไหนเราก็ไม่ได้ระดับโลกเราก็ได้ลำดับที่สามมาแล้วก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่สิบปีนี้ถือว่าเร็ว นะครับทำงานหนักๆก็คือ เจ็ดแปด ปีเนี่ยถือว่าเร็วมาก สามารถปูพรมเข้ากีฬาเยาวชนกีฬาแห่งชาติเด็กเล่นกันทั่วทั้งประเทศมันมันก็น่าภูมิใจนะตั้งแต่เราไปเนี่ยกว่าแต่ก่อนได้กว่าจะจัดแข่งทีเนี่ยโอ้โหตามทีมมาช่วยกันเล่นมาอะไรเงี้ยมันก็ลำบากอะ ตอนนี้นี่ไม่ต้องแล้วพออากาศปุ๊บนี่มากันเป็นนะครับ แล้วก็มาตรฐานเราก็เริ่มดีซึ่งตอนนี้ก็พูดถึงก็ เรื่องรองเท้าเราก็ไม่ขี้เหร่แล้วตอนนี้เราสู้เขาได้และรองเท้าเราผลิตเองอะไรเองเนี่ยนะครับก็นะครับมันมันก็รองรับและทุกวันนี้เด็กก็มาใช้ของรองเท้าที่ไทยผลิตกันแล้ว ทุกทีมต้องมีนะถ้าไม่มีนี่คือแบบแพ้ไปเห็นมองมาแล้วมีความแพ้นี่มาแล้วอะถ้าไม่ได้รองเท้าที่ที่ เล่นโดยเฉพาะของกีฬาชักเย่อสากลเนี่ยนะมันมันจะ cover ลำบากเลยครับตรงนี้ครับ